สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาเผาข้าวหลามน้ำเดียวเนาะค่ะ การเผาข้าวหลามนี่ก็ไม่ได้กินหึงแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่จำความได้กับประมาณ ห้าหกปีขึ้นหลังเนาะค่ะ ไม่ได้กินข้าวหลาม ไม่ได้กินข้าวหลามมาตั้งหึงค่ะ แต่ที่กะพ่อแม่เพิ่นเผาให้กินคู่เสาค่ะ ค่ะ การเผาข้าวหลามก็ต้องเผาจากทางปะกระบอกค่ะ เอาปะกระบอกก่อนเนาะค่ะ มีแม้นว่า เผานั่นเลิกก็ได้กินได้ค่ะ มีแม้นได้ค่ะ แค่ถ้าเผาบ้องผะอันพายกระบอกไปปะกระบอกอะเอ๊ะถ้าเฮามือได้กินได้ค่ะ เป็นเพยยังไม่ได้กิน แค่เฮาเผาอันก้นกระบอกนี่กะ ข้าวละพุงอ้อเฮเบิดค่ะพี่น้องเฮาก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ รสชาติของการเผาข้าวหลามกับเอเธอร์หอมค่ะ หอมแซ่บ แซ่บกว่าข้าวนึ่งเฮาหลายเท้าอยู่ได้ค่ะ เอเธอร์หอม รสชาติหอมแซ่บอร่อยเลยค่ะพี่น้องเบาะอย่างเบาะมีถือค่ะ ค่ะซ้ำนี้ละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ